สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เจอเจอกันกับ DJ THOR Reviewer กันอีกแล้วนะครับอะไรที่ดีอะไรที่เด็ดอะไรที่เหมาะกับผิวพรรณนะครับใช้แล้วดีก็ต้องนำมาบอกต่อกันนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมารีวิวครีมกันแดดออกใหม่ของ nivea นะครับที่เรียกได้ว่าตอนนี้กำลังฮอตแล้วก็กำลังฮิตกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าครีมตัวนี้เนี่ยคือตัวไหนนะครับนั่นก็คือในส่วนของ nivea c and E ซึ่งก็เป็น nivea sun นะครับที่โอ้โหมี เอส พี เอฟ ให้มาถึง ห้าสิบ นะครับผมแล้วก็แน่นอนยังใส่ในส่วนของวิตามินต่างๆเพื่อการดูแลผิวกันด้วยคืออยากจะบอกเลยว่าครีมตัวนี้เนี่ยนะครับทั้งปกป้องกันแดดได้สูงมากๆนะครับผมแล้วก็ยังสามารถที่จะช่วยบำรุงผิวให้ดูสว่างกระจ่างใสและก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวกันอีกด้วยเดี๋ยวเราไปดูเนื้อครีมกันก่อนดีกว่านะครับว่าเนื้อครีมจะเป็นอย่างไร ซึ่งบอกก่อนเลยนะครับผมว่าครีมตัวนี้เหมาะมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ครีมกันแดดนะครับผมที่พอทาไปแล้วเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลยเพราะว่ามันจะแตกตัวและก็ซึมหายเข้าไปในผิวอย่างรวดเร็วไม่ทิ้งคราบมันคราบเหนียวหรือว่าความวอกความขาวเอาไว้บนผิวของเราเลยนะครับสังเกตที่มือของต่อตระกูลนะหลังจากที่ทาครีมเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับมันจะเหมือนกับเราไม่ได้ทาอะไรเลย และมันก็ไม่มันด้วยนี่นะครับเชื่อได้ว่าทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายหลายคนน่าจะชอบนะครับโดยเฉพาะคุณผู้ชายนะครับผมที่ไม่อยากจะให้มีคราบเหนียวคราบมันหรือว่าความวอกความขาวอยู่บนผิวหน้าและแน่นอนสำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับผมที่อยากจะลงกันแดดก่อนการแต่งหน้าเนี่ยนะครับก็ไม่อยากจะให้หน้าวอกหรือว่าหน้าลอยกันอีกเพราะว่าต้องเติมทั้งรองพื้นทั้งแป้งลงไปอีกนะครับรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยจะเหมาะและก็ดีมากๆนะครับที่จะเป็น ขั้นตอนแรกของการดูแลผิวแล้วก็ปกป้องผิวของเรากันเลยทีเดียวนะครับอ่านะครับเดี๋ยวตอนตระกูลจะทาหน้าให้ดูจะได้รู้ว่าหลังจากที่ทาหน้าไปแล้วเนี่ยมันจะวอกหรือว่ามันจะลอยหรือไม่ซึ่งตัวต่อตระกูลเองนะครับผมก็ชอบครีมตัวนี้มากๆเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือกันแดดได้สูงแล้วก็ยังมีวิตามินที่จะดูแลผิวไปพร้อมๆกันและที่สำคัญมันเหมือนกับว่า และที่สำคัญนะครับมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ทาอะไรเลยอันนี้คือชอบที่สุดแล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันด้วยเพราะว่าต่อตระกูลก็เป็นคนที่หน้ามันขั้นเทพนั่นเองนะครับอ่านะฮะ ดูสิครับว่ามันซึมหายเข้าไปในผิวแล้วเรียบร้อย ไม่ทิ้งคราบเหนียวคราบมันแล้วก็ความวอกไว้เลยนะครับทาให้ทั่วบริเวณใบหน้านะครับผมจุดหน้าผากนะครับผมที่บริเวณจมูกนะครับที่บริเวณแก้มนะครับที่จะต้องโดนแสงแดดนะครับอยู่บ่อยๆแล้วก็ คือจริงๆก็เอาให้ทั่วหน้านั่นแหละพูดง่ายๆ <laughs> แล้วก็อย่าลืมที่หลังใบหูที่คอด้านหลังแล้วก็ที่นะครับบริเวณหน้าคอของเราด้วยเพราะว่าเป็นส่วนที่หลายคนเนี่ยละเลยมากๆเลยใช่ไหมครับนี่อ่า ชวบ ทาทั่วแล้วนะฮะ เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ซึมหายแล้วก็ไม่เหนียวไม่มันเกลี่ยง่ายทาง่ายมากๆเลยนะครับอันนี้คือข้อดีข้อเด่นที่อยากจะบอกว่ามันดีจริงๆดีมากๆเลยด้วยอืม สำหรับ Nivea Sun กันแดดวิตามิน ซี แอนด์ อี ตัวนี้นะครับต่อระกุลซื้อมาที่ร้านสะดวกซื้อในราคา สองละยี่สิบเก้า บาทนะครับก็จะได้ประมาณ เจ็ด มิลลิลิตรนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบและก็ส่วนผสมที่ใส่เข้ามาใน Nivea Sun C and E ตัวนี้กันดีกว่าครับ นี่คือ nivea sun c e spf ห้าสิบ pa บวกบวกบวกนะครับโอ้โหให้กันแดดมาสูงสูงสูงนะครับแล้วก็เป็นเซรั่มป้องกันแสงแดดสำหรับผิวหน้าที่นะครับมีส่วนผสมของวิตามินซีนะครับที่ช่วยผิวกระจ่างใส และก็มีส่วนผสมของวิตามิน E นะครับผมที่ช่วยผิวชุ่มชื้นคือทั้งขาวแล้วก็ทั้งนุ่มเลยนะครับแล้วก็ปกป้องแสงแดดไม่ให้กลับดำคล้ำเสียกันอีกด้วยแล้วก็เป็นเนื้อเซรั่มที่บางเบามากๆเคล็ดลับง่ายๆนะครับในการใช้ Nivea Sun C and E ตัวนี้ให้ได้ผลดีนะครับผมนั่นก็คือทาเป็นประจำนะครับก่อนที่ออกจากบ้านก่อนที่จะออกไปเผชิญกับแสงแดดนะครับเน้นย้ำว่าใช้เป็นประจำนะครับหรือว่าใครจะใช้ตอนกลางคืนก็สามารถใช้กันได้เพราะว่าเนื้อเป็นเซรั่มไม่เหนียวไม่อุดตันนะครับสำหรับการเพิ่มเติมนะครับในส่วนของความชุ่มชื้นหรือว่าความขาวใสจากคุณค่าของ C และก็ E เนี่ยในช่วงค่ำคืนก็สามารถจะทำได้แต่จริงๆแล้วนะครับต่อระกุลแนะนำให้ทานในช่วงที่เราจะออกจากบ้านหรือว่าก่อนจะออกจากบ้านให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอจะเป็นการดีที่สุดนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับเรามาสรุปข้อดีนะครับผมแล้วก็ข้อควรระวังของ ซี แอนด์ อี Sun ตัวนี้จาก Nivea กันดีกว่านะครับข้อดีหนึ่งก็คือเลยนะครับเป็นเนื้อเซรั่มบางเบานะครับไม่มีความเหนียวไม่มีความมันซึมไวนะครับผมแล้วก็ไม่ทิ้งคราบขาวคราบมันเอาไว้บนผิวหน้าเลยอันนี้เหมาะมากๆสำหรับผู้ชายนะครับผมที่ไม่ต้องการครีมกันแดดที่ทำให้หน้าขาวหรือว่าหน้าวอกนะครับสองก็คือให้กันแดดมาสูงดีมากๆเลยนะครับนั่นก็คือ spf ห้าสิบ pa บวกบวกบวกนะครับซึ่งจำเป็นอย่างมากกับการดูแลแล้วก็ปกป้องแสงแดดจากเมืองไทยของเราที่แดดจัดและก็ร้อนมากๆนั่นเองนะครับส่วนข้อที่ควรจะนะครับคำนึงถึงก็คือว่าในส่วนของครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ สูงๆแบบนี้เนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงนิดหนึ่งนะครับยิ่งโดยเฉพาะการซื้อแบบซองมาใช้เนี่ยเจ็ดมิลลิลิตรนะครับใช้ได้ไม่กี่ครั้ง คือมันหมดเร็ว เพราะว่าเราทาทั่วหน้าแล้วก็ลำคอในราคา ยี่สิบเก้า บาทนะครับผมก็เดือนหนึ่งก็อาจจะหมดกันหลายซองนะครับ เพราะฉะนั้นใครมีสตุ้งสตางค์อาจจะไปซื้อแบบขวดที่ขนาดใหญ่กว่านี้ จะประหยัดกว่านี้นะครับ เรื่องของราคานี่ค่อนข้างจะสูงเลยนิดหนึ่ง แต่คุณภาพถือว่าโอเคมากๆเลย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับแต่นะครับสำหรับใครที่แพ้น้ำหอม หรือว่าแอลกอฮอล์ก็ควรจะต้องระมัดระวังการใช้ครีมตัวนี้กันด้วย เพราะว่ากลิ่นน้ำหอมนี่แรงดีมาก คือหอมมากเลยนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์กันด้วยนะอ่ะนะครับก็ไปเลือกซื้อมาลองใช้กันดูกันละกัน ใช้แล้วติดใจก็อย่าลืมนะครับ ไปซื้อขวดใหญ่มาใช้จะคุ้มกว่านะครับถามว่าต่อตระกูลชอบไหมชอบมาก แล้วก็จะซื้อใช้ต่อไหมซื้อใช้ต่ออย่างแน่นอนนะครับหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เคยใช้ครีมกันแดด nivea sun spf ห้าสิบ pa บวกบวกบวก c and E ตัวนี้เข้ามาคุยกันหน่อยนะครับ ว่าใช้แล้วชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ กับการรีวิวนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆ เพื่อการดูแลตัวเองกันต่อไป วันนี้ ดีเจต่อรีวิวเวอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ